พ่อตาฉุย ไปแล้วหรือไปแล้วจ้าเพิ่นว่าไปแว้นก็เด้อเพิ่นว่า ฮ่าฮ่าฮ่า คุณเหมียวบ่ตอบเราแล้วก็ไป เช็ดแว่นตาคนโม่โม่ มองบ่เห็นได้เสร็จแล้ว <laughs> ลายลุดๆ ใส่แว่นค่อยเห็น คนมาเยี่ยมหลายก็เลยไปดูเสร็จ วางพร้อมกันสงสาวเนาะก็พากันมาเยี่ยมกัน คนที่ย้าไปเยี่ยมมื้อนั้นลุกได้แล้ว <laughs> ไปล้างแผลโรงพยาบาลโอ้ยไป ล้างแผลล้างหยังโรงพยาบาลประจำ กินจุเนื้อมาเด้อ ค่ะอร่อยแซ่บว่าซั่น คนมาเยี่ยมหลายก็เลยไปดู คุณไพก็ยังนอนอยู่ว่าซั่น เพิ่นเป็นโรคหยังล่ะคุณเหมียวเพิ่นเป็นโรคอะไร เอากินข้าวเที่ยงแล้วบ่ เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สดอยู่นะคะคุณย่าจ้า ยี่สิบนาทีเนี้ยก็สิลงเลย สิบนาที คุณเหมียวว่าเอาเลทไว้สิบนาทีเนาะ เดี๋ยวครบสิบนาทีก็จะลงพอดีรอไปบ้านคุณเหมียวเด้อ กำลังตากผ้าอยู่ค่ะว่าซะ จ้าจ้า สงสัยเพิ่นบ่มักหน้าหยาเบิ่งแน่นี่หญ้าหน้าโผล่ออกมาเป็นเลขหนึ่งเลยนี่ <laughs> เอ้าบ่เบิ่งบ่จักเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่งเนาะไปเบิ่งยานาง <laughs> ให้เบิ่งใบยานาง <laughs> ให้ดูใบยานางพูน ไม่อยากดูหน้าคนเนาะเบื่อหน้าคน หน้าเก่าๆ หน้าเก่าๆมันเป็นสนิมบ่ เลยไม่อยากดูบ่พี่ เอ ไอ พี่ยู อยากดูแต่ธรรมชาติธรรมชาติก็ ดูแล เปลี่ยนมาให้เบิ่งหน้าเฒ่าๆบ่อยากเบิ่งดอกสิว่าแล้วเนาะ เบิ่งให้แน่หน้าเฒ่าๆนี่ล่ะ เวะบ่ได้วางจักเธอแล้วเนาะคือกันเนาะคุณเหมียวเอ้ยหมดมือเศร้าเอาซื่อๆอยากนอนอยากนอนนี่บ่อยากหยังมีแต่อยากนอนนี่ล่ะล้มลงนี่หลับโลดแล้วนี่ขนาดตื่นสายๆก็ยังเป็นจั่งซี้ตากผ้าตากผ้า อันนี้ก็ทำปลาร้าทำปลาร้า <laughs> ทำปลาร้าบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังหรอกขี้คร้านได้มื้อละน้อยมื้อละถ้วยมื้อละถ้วยใส่กันอยู่หั่นเต็มกระปุกแล้วก็ไปเทใส่ถังหูแล้วบัดนี้เพิ่นบ่อยากเบิ่งหน้าบ่อยากเบิ่งบ่เอาให้เบิ่งดอกหน้าไม่อยากดูหน้าแก่ๆโทรมๆนี่เนาะโทรมมันอดนอนเนาะ